นี่ครับ วันนี้เรา ได้ปลานะครับ มาเสียบมันแล้วเราก็ได้ปลายี่สกนะครับ เราดูวิธีการจับปลายี่สกนะครับ ในบ่อของเราก็ประมาณ1ไร่นะครับมาดูกันครับนี่ปลายี่สกใหญ่มากนะครับนี่ไซส์นี้น่าจะโลครึ่งนะครับ มาดูปลายี่สกของเรานะครับ จะจับยังไง ดูนะครับ
ตกลงสาสะป่านะอ้าย
โอ้ตกลงสากับบริสุทธิ์
นี่ยักตัวแล้วยักตัวแล้ว
โอ้เยอะแยะเลยนะครับ
ได้กี่ตัวแล้วคะ โอ้ปลาตะเพียนก็มีเหรอคะนี่
ปลาตะเพียนก็มีปลานิลก็มีนะครับ
เออนี่มีเนื้อหรือเปล่าคะเนี่ย
มีนะครับ เราใช้ตาข่ายนะครับ หรือว่ามองใส่ นะครับอยู่ข้างล่าง
มันเป็นมองนะคะ
ถ้าเราจับเอาก็ ไม่ได้มันจะหลุดนะครับเราต้องมีที่ตัก
มีสองหนุ่มนะคะ มีสองหนุ่มนะคะสองหนุ่ม
กำลังตักอยู่นะครับโดยครูยุทธบายครูยุทธนะครับ ลุ้นนะครับลุ้นจะได้อีกไหมนะครับ
ใจเย็นๆค่ะ
ดูนะครับจะได้ไหม แล้วก็รอลุ้นต่อไปนะครับ ใส่มองนะครับมอง8
แล้วลุ้น มอง8หรือมอง10
มอง8มอง10นี่นะครับลุ้น
10 นิ้วเหรอคะ10 นิ้วหรือ10 เซนพ่อ
เส้น
10 เซนนะโอเค มอง10 เซนนะคะสำหรับใส่ปลาใหญ่เท่านั้นปลาเล็กไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ ไม่มีสิทธิ์อยู่ค่ะรอดหมดค่ะ
เห็นไหมครับได้อีกแล้วได้อีกแล้วนะครับได้แล้ว
ปลาอะไรน่ะมันคือปลาอะไรคะ
มันคือปลายี่สกนะครับ
อ๋อปลายี่สกเหรอคะโอ้
เห็นไหมครับ
กี่ปีแล้วคะปลายี่สกนี่ค่ะคุณทศพลคะ
ปลายี่สกตัวนี้ 3 ปีนะครับ 3 ปี
โอ้ 3 ปีนะคะโอ้
3 ปีแล้ว
3 ปีเราปล่อยมา3 ปีแล้วนะคะเราก็ไม่ได้เอามาขึ้นมาเลยมันเป็นสระใหญ่นะคะประมาณกี่ไร่พ่อสระนี้
นี่1 ไร่นะครับ
1 ไร่นะคะ
ลึกก็ 4-5 เมตรนะครับ
ลึก5 เมตรนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ฤดูแล้งมันก็
ฤดูแล้งก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เอาไปใช้การเกษตรนะคะตอนนี้ก็ทำมันหยดนะคะมันน้ำหยดเดี๋ยวจะพาไปชมมันน้ำหยดอยู่นะคะ มันตัวอย่างนะคะแล้วก็เราก็ใส่เอาน้ำนี้ใส่ต้นพุทรานะคะแล้วก็รดน้ำนะคะ ต้นไม้ต่างๆนะคะของเราที่ปลูกไว้นะคะ ได้มาแล้วนะคะปลาเราเดี๋ยวเราเอามาใส่กระสอบนะคะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วทศพลไปเอาแม่ สุดยอดมากปลายี่สกนะคะ
นี่
เดี๋ยวคงได้กินอะไรได้ลาบป่ะพ่อ
ลาบนะครับลาบ
ลาบปลายี่สกนะคะตอนเย็นนะคะ
ถ้าเป็นลาบก็ สับถ้าเป็นอาหารภาคกลางก็จะสับแล้วก็ทำทอดมัน
ทอดมันปลายี่สกเหรอคะ หรือว่าเราก็จะเอาเนื้อไปแล่เนาะตากแดดเดียวก็ได้เนาะ
นะครับแดดเดียวก็อร่อย
แดดเดียวก็อร่อยนะคะได้หลายอย่างนะคะหลายเมนู
ที่บ้านเราก็กินลาบนะครับ
แดดเดียวแล้วก็ไปย่างนะคะ
ลาบก็ง่ายได้กินเร็ว
เอามาใส่กระสอบนะคะ เอาใส่อะไรพ่อขึ้นมา เอาใส่กับผู้ยุทธนะบ่
ใส่กระสอบเลย
เอาแล้วนะคะ เซียนนะคะเซียนหาปลานะคะสามเซียนนะคะ ครูยุทธครูทศแล้วก็ตาเอนะคะ เซียนหาปลา วันนี้นะคะ มาเลยค่ะ นี่ใหญ่นะคะ ใหญ่อยู่นะคะ <laughs> เซียน
ก็จะใส่กระสอบไว้แล้วก็จะไปทำกินตอนเย็น
ตอนเย็นก็จะได้กินลาบปลายี่สกนะคะ ตอนเย็น อุ้ยตายจะได้ <laughs> ลงสายนะ นะคะ เยอะอยู่นะคะ ตัวใหญ่นะคะ หลายปีแล้วนะคะ
หลายปี
หลายปีแล้วต้อง3 ปีนะคะ สองตัวก็น่าจะอิ่มอยู่หรอกนะคะเนี่ย
นะครับน้ำในการ
สระนี้ก็จะใช้ใน <laughs> สระนี้ก็จะใช้น้ำนะคะ ในการเกษตรนะคะ มันจะเป็นรดน้ำพุทรารดน้ำ
ปล่อยลงไปมันจะตายที่เราละ
ต่างๆรดน้ำไอ้มันนะคะสวนมันนะคะ สวนมันน้ำหยดของตาคูณนะคะ
ผู้ ปลาใหญ่อยู่ พอแล้ว
โอเค พอแล้วนะคะ เพราะว่าได้เยอะแล้วนะคะ กลัวกินไม่หมดนะคะ สามหนุ่มสามเซียนนะคะเซียนทศนี้จับ ไม่ลงสระนะคะเซียนทศ เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นอ๋อขึ้นมาแล้วเหรอคะนึกว่าลงว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
ลงมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อันนี้ก็คือปลานะคะปลายี่สกได้4 ตัวนะคะ ก็มีปลานิลปลา โอเคค่ะ เดี๋ยว
ว่ากูจะพูดหรอวะ
ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่ติดตามช่องครูทศทศพลนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะครูทศคะ
ครับผม โอเคนะครับมาจับปลากันว่างๆก็มาจับด้วยกันนะครับสนุกมาก พอได้จี ก็มีจีแต่ว่าเนื้อมันก็อาขาดสาร
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปลงสระอยู่ทุ่งนานะครับปลาไม่ปลาปล่อยปลาธรรมชาติเดี๋ยวไปดูปลาธรรมชาติครับวันนั้นเจอปลาช่อนตัวละโลครึ่งเอาไม่ได้หลุดแห แต่วันนั้นจะปลาไปลงคลิป
คุยคุย
เดี๋ยวจะพาไปเอานะครับ
คุยมาก โม้มากเลย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามช่องครูทศทศพลด้วยนะคะ